สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 28 สิงหา วันนี้ไม่มีอะไรมาก หงแดงอยากเล่าถึงบรรยากาศของมวยไทยเจ็ดสีที่ทำการแข่งขันในวันนี้ ถือว่าเป็นบรรยากาศมวยไทยเจ็ดสีที่ดีเยี่ยม บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีของหงแดงเข้า3คู่นะ เข้าคู่1คู่2คู่3ส่วนคู่4พลาดเป้า เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินวันนี้มันแกร่งทั่วแผ่น สุดหล่อสู้ไม่ได้เลย อาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกที่ออกมานะโอ้โห หนักหน่วงรุนแรง วันนี้แกร่งเกินห้ามใจ บรรยากาศมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะเรื่องของผู้ตัดสินภายใต้การดูแลของอาจารย์วิสุทธิ์ยิ่งอุปการ วันนี้ปล่อยผู้ตัดสินออกมาแต่ละชุดผู้ตัดสินตัวบนผู้ตัดสินให้คะแนน3ตัวล่าง ทำหน้าที่ของตัวเองได้สุดยอด ขณะที่นักมวย คู่1คู่2คู่3คู่4แม้กระทั่งคู่พิเศษคู่ที่5วันนี้อาวุธแต่ละชุดอาวุธแต่ละดอกออกมาเห็นเนื้อเห็นหนัง ไม่มียืนยิ้มไม่มียืนคุยวันนี้เดินแลกเดินลุยกันเลยตั้งแต่ต้นจนจบ รองนายสนามยังชมเลยว่ามวยไทยเจ็ดสีวันนี้ชกได้ดีเยี่ยม ส่วนบรรยากาศของทีมงานและผู้มา ของพี่เลี้ยงผู้พามา วันนี้แคมป์พีเค ชูทางด่วนพี่อั๋นสุขุมวิทสจ.โต้งปราจีน ค่ายสิงห์มาวิน หรือแม้กระทั่งอบจ.นครพนม ฝั่งอบจ.นครพนมเนี่ยภายใต้การนำของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ธนบวร สิริคุณากรกุล ผู้ช่วยเลขาธิการรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะ วันนี้ท่านพานักชกสีเสื้ออบจ.นครพนมมาชกที่ช่องเจ็ดสีเดชนาคาฤทธนาคา ถือว่าท่านเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะ ที่สนับสนุน เยาวชน ในจังหวัดนครพนมให้หันมาเล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติด ถือว่าเป็นผู้ใหญ่นักการเมืองน้ำดี ที่ชาวนครพนมต้องให้การสนับสนุน ท่านบอกว่าท่านเป็น FC ของหงแดงด้วยนะติดตามบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีของหงแดง บทวิเคราะห์ที่พูดถึงนักมวยจาก ค่ายอบจ.นครพนม ท่านบอกว่าท่านเป็น FC ตัวยงของหงแดงหงแดงขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ยินดีที่ได้รู้จักกับท่าน มาถึงบรรยากาศมวยไทย7สีทั้ง4คู่ คู่ที่1นะ เพชรป่าศักดิ์สโสพิษเจอเดชนาคาอบจ.นครพนม มวยคู่นี้เพชรป่าศักดิ์มาใหญ่มาเป้งขณะที่ เดชนาคาเนี่ยเตะขาต่อยหมัดวันนี้บอกว่า1 2 3ถ้าน็อกนับไม่ได้นะ4 5เสร็จ วันนี้เร็วเกินคาด สู้กันสนุกนะมวยคู่นี้ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ยก2นะ เพชรป่าศักดิ์เตะเข้าปลายขมับ ส่งเดชนาคาตรงไปให้กรรมการนับ8หลังจากนั้นเพชรป่าศักดิ์เดินโบดเดินเบียดนะกะเผด็จศึก แต่เดชนาคาเนี่ยกัดฟันสู้ บวกหมัดขวานะ เข้าขมับของ เพชรป่าศักดิ์ส่งลงไปให้กรรมการนับ8โหราคานี่เจียวจ้าวสนุกมากหมดยกขึ้นมายก3เพชรป่าศักดิ์อาศัยตัวใหญ่กว่านะเดินบดเดินเบียดอู้แลกกันสนุกเลย ปลายยกเดชนาคาพลาดโดนศอกทัดมาลา ลงไปให้กรรมการนับถึง10แพ้นอกในยกที่3ชกได้สนุกเกินคาด ส่วนคู่2พยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์เจอกับฤทธนาคา อบจ.นครพนม มวยคู่นี้นะจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่เลย จังหวะใครจังหวะมัน วันนี้มองว่า ฤทธนาคานะเร็วกว่าเครื่องกิ๊กอาวุธที่พยัคฆ์จิ๋วออกนี่มองเห็นหมด วันนี้ FC ตัวแสบนะ สมบัติมหาเศรษฐีบอกว่าจำนำกิ๊กมาเล่นคู่นี้โอ้โหไอ้เจ้าสมบัตินี้ FC ตัวแสบมันบอกว่ามันจำนำกิ๊กมาเล่นมันแน่นอนจริงๆอยู่ฝั่งฤทธนาคาเนี่ยจำนำกิ๊กมาเล่น มวยคู่นี้เป็นไปตามคาดนะ พยัคฆ์จิ๋วนี่ฟอร์ม3ไฟล่าสุดนี่รูดอย่างเดียวเลยขณะที่ ฤทธนาคาเนี่ยชนะรวดฟอร์มสวยงามมาก วันนี้นะฤทธนาคา มองเห็นอาวุธทุกอย่างของพยัคฆ์จิ๋วยก3นะ ศอกพยัคฆ์จิ๋วส่งลงให้กรรมการนับ8หูแตก ใต้ตาขวาเนี่ย เย็บถึง8เข็ม สุดท้าย ฤทธนาคาชนะคะแนนลงมาอย่างสวยงาม ถามไฟหน้าเจอใครดี ฤทธนาคาไฟหน้าเจอใครดีโอ้โหฟอร์มสดฮิตฮอตเจอลักดีไหมลดน้ำหนักมา115เห็นก็คุยกันนะ แต่ถ้าเจอลักนี่หนักหน่อย ฤทธนาคาจะต้องทำฟอร์มการชกอีก 2-3 ไฟ ให้ดีกว่านี้น่าจะเจอลักได้ มาถึงรองคู่เอก นิวจอหงวนนะ เจอกับนี่เลยพลอยพันล้าน นิวจองหวนมวยซ้าย พลอยพันล้านมวยขวา มวยคู่นี้ชกกันสนุกมากนิวจองหวนในมวยซ้ายจังหวะฝีมือเบสิกอาวุธดีเยี่ยม วันนี้ดูว่านิวจองหวนเลยเร็วกว่าครึ่งจิก เห็นอาวุธทุกอย่างของพลอยพันล้านนะ พลอยพันล้านขยับจะต่อยนิวจองหวนนี่ขยับ พลอยพันล้านขยับจะเตะนิวจองหวนขยับไม่ได้กินเลยวันนี้ ยกสองเจอบวกหมัดเมาอีกต่างหากหลังจากนั้นก็รับแข้งสายอิ่มแปร่สุดท้ายนะ แพ้คะแนนลงมาแบบขาดลอย โอ้โหนี่คือ1 2 3ที่บทวิเคราะห์ของหงแดงเข้าเต็มเป้า มาถึงคู่4กะว่าจะพะโลเจ๊กสักหน่อย เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอสุดหล่อสจ.ต้งปราจีน บทวิเคราะห์ของหงแดงบอกว่าชี้ชัดไปที่สุดหล่อสุดหล่อไม่เคยแพ้มวยทรงนี้แต่โทษทีเดินบทเดินเบียดโอ้โหวันนี้ เพชรบ้านไร่มันแกร่งทั่วแผ่น ถามนะ112เนี่ยเพชรบ้านไร่ชกกับใคร โธ่คุณชกเก่งขนาดนี้ใครอยากชกกับคุณ เพชรบ้านไร่ถ้าอยากชกนะจะต้องต่อน้ำหนัก112เพชรบ้านไร่คู่ต่อสู้ต้อง114 115 116ต่อ 3-4 ปอนด์นะถึงจะสู้เพชรบ้านไร่ได้ วันนี้เหมือนกันสุดหล่อมาเต็มที่แล้ว โอ้แต่เพชรบ้านไร่แกร่งทั่วแผ่น บทวิเคราะห์ของหงแดงนะพลาดเป้าพลาดโพโลเจ็กอย่างน่าเสียดาย โอ้โหแต่1 2 3ถือว่าเข้าตามเป้า FC หงแดงวันนี้คาดหวังเป็นพิเศษว่าจะได้เห็นพะโลเจ๊ก แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวหงแดงขออ่าน FC หงแดงนิดนึงที่กรุณาทักเข้ามา ใครที่ไม่ได้อ่านไม่ได้ทักก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจ ไว้โอกาสหน้าหงแดงจะคัดออกมาตอบแต่หงแดงตอบคำถาม FC ทุกคนนะที่กรุณาส่ง SMS เข้ามา คิดถึงทุกคนโนเนมวันนี้บอกว่าเกือบพะโลเจ๊กนาจารย์หงแดงขอบคุณครับ ชัดชูโชคชัยตาม 1-3 เข้าเลยนะสุดท้ายขอสวน โอ้โหวันนี้ชัดชูยกชัยเข้า4คู่สุดยอดมาก เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกขอตัวเดียวเน้นๆจัดไปโอ้โหเพชรป่าสักเป็นไงเต็มๆขณะที่สมบัติมหาเศรษฐี FC ตัวแสบสมบัติบอกว่าจำนำกิ๊กมาเล่นเลยฤทธนาคาโอ้โหสุดยอดจริงๆส่วน ธนกรชัยศรีบอกว่าชอบบทวิเคราะห์ของอาจารย์หงแดงขอบคุณครับ อ้วนดำความดันสูงบอก เข้าไปก่อนนะบทวิเคราะห์ของหงแดงได้เปรียบทุกตัว กุดโกดีบอกว่าบทวิเคราะห์ของลุงหงแดงดีเยี่ยมโอ้ลุงหงแดงไม่แก่เด้อ เรียกลุงหงแดงมีเคืองนะ ต้องเรียกพี่ อาพรพลเดช ฤทธนาคาตัวเดียวกลับบ้านสุดยอดอาจารย์กี้วิจารณ์มวยดีมากขอบคุณครับกิตติศักดิ์ใจกล้า FC จากเพชรบุรี ใหญ่สปป.ลาวติดตาม ศักดิ์สิทธิ์ร่มปาปี FC จากวังสามหมอนี่พี่รักโอ้โหส่งส้มปลาปลาส้มโอ้หงแดงบอกไม่ต้องส่งแต่ก็ส่งมาอยู่นั่นแหละแต่ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง สิริธรขอ2ตัวเด็ดสิรินธรนี่นะเสียจากช่อง3มาประจำแล้วมาขอที่ช่อง7แล้วก็เปรม ปาก้อนรำขอตัวเดียวกลับบ้านสุดยอด ประจักษ์นินแนม เพชรป่าสักต่อ 11-8 ขอบคุณ FC มูฮัมหมัดมาแซจากปัตตานี ขอบคุณ FC จากสปป.ลาวขอบคุณ FC จาก กัมพูชา ขอบคุณ FC ที่ไม่ได้กล่าวถึงเชฟต้อม ฮะ PL บูนขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตาม อาทิตย์หน้านะน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งมวยไทย7สี คู่เอกนะซีอุยต่อน้ำหนัก2ปอนด์ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ ส่วนคู่หนึ่งนี่ชิงแชมป์ว่างรุ่นพินเวทช่อง702ปอนด์น่าสนใจมาก มนแคนยูฟ่าบูมเด็กเซียนเจอกับศักนาคาอบจ.นครพนม เดี๋ยวหงแดงจะหล่นบนวิเคราะห์ว่าใครดูเด็ดใครดูดี FC ติดตามได้นี่คือควันหลงมวยไทย7สีถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆ หลังโควิดละลอก1 2 3วันนี้มวยไทย7สีบรรยากาศดีที่สุด ก่อนจากการขออวยพรให้ FC ทุกคนปราศจากโรคภัยไข้โควิด เฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ